สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องแหล่งน้ำนะคะ ก่อนอื่นนะคะเรามาดูกันก่อนนะคะว่าในโลกของเราเนี่ยถ้าแบ่งเป็น 4 ส่วนนะคะจะมีพื้นน้ำอยู่นะคะถึง 3 ส่วนด้วยกันนะคะ ซึ่ง 3 ส่วนนี้นะคะจะอยู่ในสถานะที่เป็นของแข็งของเหลวแล้วก็แก๊สนะคะแล้วก็จะอยู่ในสถานะที่เป็นของเหลวที่มากที่สุดนะคะแล้วก็ของเหลวส่วนใหญ่นะคะเป็นน้ำเค็มนะคะน้ำจืดเนี่ยจะมีเพียงประมาณร้อยละ 2.5 นะคะเท่านั้นเองนะคะแล้วก็แหล่งน้ำจืดบนโลกนะคะมาจาก 3 แหล่งใหญ่เลยก็คือน้ำบนดินน้ำใต้ดินแล้วก็ไอน้ำในอากาศนะคะ เรามาดูอันแรกนะคะก็คือน้ำผิวดินหรือน้ำบนดินนั่นเองนะคะแบ่งได้เป็น 2 ประเภทนะคะก็คือน้ำจืดและน้ำเค็มนะคะโดยแหล่งน้ำจืดนะคะก็เกิดจากไอน้ำในชั้นบรรยากาศเกิดการควบแน่นนะคะกลายเป็นเมฆแล้วก็ตกลงมาเป็นฝนนะคะสะสมอยู่บนผิวดินนะคะแล้วก็ไหลไปขังบริเวณที่ต่ำกว่านะคะกลายเป็นแอ่งน้ำนะคะไม่ว่าจะเป็นอ่างเก็บน้ำหรือเขื่อนนะคะทะเลสาบแล้วก็แม่น้ำนั่นเอง ต่อไปนะคะเป็นแหล่งน้ำเค็มนะคะซึ่งเกิดจากเกลือแล้วก็แร่ธาตุนะคะที่เกิดจากการผุพังทลายของหินนะคะเช่นเกลือหินยิปซัมนะคะถูกพัดพาและไหลรวมกันเป็นน้ำที่มีความเค็มนะคะร้อยละ มีความเค็มมากกว่าร้อยละ30นะคะซึ่งเรียกว่าน้ำทะเลนั่นเองนะคะ และนี่ก็คือมหาสมุทรนะคะก็ถือว่าเป็นแหล่งน้ำเค็มที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ ต่อไปเป็นน้ำใต้ดินนะคะชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นน้ำใต้ดินเพราะฉะนั้นก็เป็นแหล่งน้ำนะคะที่อยู่ลึกลงไปใต้ผิวดินนะคะก็คืออยู่ในระดับนี้นั่นเองนะคะจะมีลักษณะที่ใสนะคะเนื่องจากสารแขวนลอยแล้วก็ตะกอนแล้วก็วัตถุที่ไม่ละลายน้ำเนี่ยจะถูกชั้นดินนะคะแล้วก็หินกรองเก็บเอาไว้นะคะทำให้มีความใสนั่นเองนะคะ ต่อไปเป็นน้ำในดินนะคะน้ำในดินเนี่ยเมื่อดินไม่สามารถดูดซับน้ำฝนที่ตกลงมาได้อีกนะคะน้ำก็จะซึมลงไปในชั้นหินนะคะซึ่งชั้นที่น้ำซึมผ่าน ได้ยากนะคะจึงทำให้บริเวณ เหนือชั้นหินเนี่ยมีน้ำสะสมอยู่บริเวณมากนะคะเรียกว่าน้ำในดิน เพราะฉะนั้นเมื่อกี้น้ำใต้ดินก็คือผ่านชั้นดินลงไปใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นน้ำในดินเนี่ยจะเป็นน้ำที่อยู่บริเวณเหนือชั้นหินนะคะมีความใสไม่มีตะกอนนะคะแต่อาจจะมีสารอื่นเจือปนอยู่ด้วยนะคะมนุษย์เนี่ยนำมาใช้ประโยชน์นะคะโดยการขุดลงไปเพื่อสร้างเป็นบ่อน้ำใต้ดินนะคะแล้วก็ ตักหรือสูบ ขึ้นมาใช้ประโยชน์นะคะถ้าใครเป็นบ้านโบราณเนี่ยก็จะเคยเห็นลักษณะแบบนี้นะคะเป็นบ่อน้ำนะคะแล้วตรงนี้ก็เป็นกระป๋องกระแป๋งเนี่ยผูกเชือกเอาไว้แล้วก็หย่อนลงไปนะคะตักน้ำใต้ดินมาใช้ ต่อไปเป็นน้ำบาดาลนะคะ น้ำบาดาลเนี่ยเมื่อน้ำในดินนะคะมีปริมาณมากนะคะ เกินที่จะดูดซับไว้นะคะ น้ำพวกนี้นะคะก็จะไหลผ่านรูพุนระหว่างชั้นหินลงมานะคะ ไหลผ่านรูพุนนะระหว่างชั้นหินเห็นไหมคะนี่คือชั้นหินเนาะ ไหลลงมาจนมาอยู่ชั้นล่างนี้นะคะ เป็นน้ำที่ขังอยู่ระหว่างช่องว่างระหว่างหินนะคะ เรียกว่าน้ำบาดาล ซึ่งน้ำบาดาลเนี่ยจะมีความใสมากกว่าน้ำในดินนะคะ ไม่มีสาร อินทรีย์เจือปนนะคะ แต่อาจจะมีแร่ธาตุต่างๆ ปะปนอยู่เป็นจำนวนมากนะคะ ไม่มีสารอินทรีย์เจือปนก็อาจจะหมายถึงพวกซากพืชซากสัตว์ที่ตายแล้วอยู่ในดินนะคะ น้ำบาดาลจะมีความสะอาดที่มากกว่าเนาะ ต่อไปอันนี้เป็นลักษณะนะคะสะสมตัวของตะกอนก็คือเป็นลักษณะการกระทำของน้ำนั่นเองนะคะ จะสังเกตได้ว่าถ้าใครเนี่ยบ้านอยู่ริมแม่น้ำนะคะ แล้วมีลักษณะคดเคี้ยวแบบนี้นะคะ เราจะเห็นได้ว่าจะสังเกตได้ว่าจะมี ฝั่งหนึ่งที่แผ่นดินหายไปนะคะ แล้วก็ฝั่งหนึ่งที่แผ่นดินเพิ่มขึ้น ฝั่งที่แผ่นดินเพิ่มขึ้นนั่นคือเกิดจากการสะสมตัวของตะกอนนั่นเองนะคะ ดูตัวอย่างภาพนี้เนาะ มีตำแหน่งที่ 1 2 3 แล้วก็4นะคะ 1 2 3 แล้วก็4นะคะ แล้วก็ตำแหน่งกอไก่ขอไข่และคอควายนะคะ เมื่อกระแสน้ำนะคะไหลมาทางนี้นะคะ จะสังเกตได้ว่า บริเวณนี้นะคะ จะถูกเกิดการก่อนหรือการพังทลายนะคะ กัดเซาะไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ฝั่งที่พูดง่ายๆคือฝั่งที่ตก แรงน้ำไปตกกระทบเนี่ยมันจะเกิดการพัดพาตะกอนไป และเอาตะกอนเนี่ยมาทับถมไว้อีกฝั่งหนึ่งแบบนี้นะคะ นี่ก็คือลักษณะการสะสมตัวของตะกอนซึ่ง ถ้านักเรียนจะเลือกซื้อนะคะที่ดินเนี่ยที่ติดกับ แม่น้ำนะคะที่ไหลเชี่ยวเนี่ยนักเรียนจะต้องเลือกให้ดีๆนะคะ ต้องดูหลักว่าน้ำเนี่ยมันขึ้นทางไหนนะคะ กระแสน้ำไปทางไหน เพื่อที่นักเรียนจะได้ไม่ต้อง เสียพื้นดินไปนะคะ ต่อไปนะคะเป็นคำถามเกี่ยวกับแหล่งน้ำนะคะคำถามแรกถามว่าน้ำบาดาลเกิดจากอะไร เมื่อกี้นี้เราเรียนไปแล้วใช่ไหมคะน้ำบาดาลเป็นน้ำที่เป็นยังไงคะซึมอยู่ระหว่างชั้นอะไร ซึมอยู่ระหว่างชั้นของหินนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับแหล่งน้ำภายในโลก แหล่งน้ำภายในโลก ข้อ1เนี่ยน้ำใต้ดินมีทั้งน้ำเค็มและน้ำจืดใช่ไหมคะ ต่อไป2น้ำผิวดินมีทั้งน้ำ จืดและน้ำเค็ม 3น้ำจืดเป็นแหล่งน้ำที่ใหญ่ที่สุดในธรรมชาติ 4โลกประกอบด้วยน้ำ1ใน4ส่วนของพื้นที่ทั้งหมด ข้อที่ถูกต้องมีข้อเดียวเนาะคะก็คือข้อที่2นั่นเองนะคะน้ำผิวดินมีทั้งน้ำจืดและน้ำเค็มนะคะส่วนน้ำใต้ดินเนี่ยเป็นน้ำจืดอย่างเดียวเนาะแล้วก็แหล่งน้ำที่ใหญ่ที่สุดก็คือน้ำเค็มแล้วก็น้ำเนี่ยมี3ใน4ของโลกนะคะ ต่อไปข้อ 32 ข้อใดกล่าวถึงแหล่งน้ำใต้ดินที่ถูกต้องกำหนดให้ 1 เป็นน้ำที่ซึมอยู่ในดินที่อยู่เหนือชั้นหิน 2 เกิดจากน้ำฝนที่ซึมลงไปในดิน 3 แต่ละแห่งนะคะน้ำใต้ดินจะลึกจากผิวดินไม่เท่ากัน ข้อนี้เป็นยังไงคะน้ำใต้ดินมันต้องอยู่ใต้ดินใช่ไหมแล้วแต่ละแห่งมันก็ลึกไม่เท่ากันนะคะแล้วก็มาซึมจากฝนลงไปในดินนั่นเองเพราะฉะนั้นข้อที่ถูกต้องคือข้อที่4นะคะ ต่อไปจากภาพหมู่บ้านใดได้รับผลกระทบจากการกัดเซาะตลิ่งและมลพิษของโรงงานอุตสาหกรรมและพื้นที่การเกษตรมากที่สุดนี่คือพื้นที่การเกษตรและ อุตสาหกรรมนะคะน้ำไปทางนี้เพราะฉะนั้นมันกัดเซาะตรงนี้ใช่ไหมแล้วตรงนี้มันก็จะงอกใช่ไหมคะแล้วก็ไปกัดเซาะตรงนี้ตรงนี้จะงอกเพราะฉะนั้นมีตำแหน่ง A กับตำแหน่ง C เนาะที่จะได้รับผลกระทบแต่นักเรียนดูลักษณะนะคะ A กับ C เนี่ย C จะเป็นลักษณะที่เป็นเหมือนกับตัว คล้ายๆกับวงกลมนะเพราะฉะนั้นตรงนี้มีบริเวณที่กว้างกว่านะคะแล้วก็น้ำก็ไปขังได้มากกว่าเพราะฉะนั้นนะคะหมู่บ้านที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดก็คือหมู่บ้าน C นั่นเองเนาะ ต่อไป 34 ข้อใดเป็นสาเหตุที่ทำให้ระดับน้ำใต้ดินต่ำลง น้ำใต้ดินก็เกิดจากน้ำที่บนดินมันมากใช่ไหมคะแล้วมันซึมลงไปในใต้ดินเนาะเพราะฉะนั้น อะไรที่ทำให้มันต่ำลงคะ นั่นก็คือความแห้งแล้งนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูการใช้ประโยชน์ของน้ำและการอนุรักษ์น้ำบ้างนะคะอันแรกเลยการใช้ประโยชน์ก็คือใช้สำหรับอุปโภคบริโภคนะคะใช้เพาะปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์นะคะเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของปลาและสัตว์น้ำอื่นๆนะคะแล้วก็ใช้ในด้านอุตสาหกรรมต่างๆทั่วไปของมนุษย์นั่นเองนะคะต่อไปเป็นแนวทางการอนุรักษ์น้ำนะคะแรกเลยก็คือใช้น้ำดีไล่น้ำเสียนะคะแล้วก็2ใช้ผักตบชวาดูดซับสารพิษ 3 ใช้เครื่องจักรกลช่วยเติมแก๊สออกซิเจนในน้ำนะคะนี่ก็คือลักษณะการอนุรักษ์น้ำแล้วก็ทำให้น้ำเนี่ยมันดีขึ้นนะคะต่อไปเป็นภัยพิบัติจากน้ำนะคะอันแรกเลยก็เกิดจากน้ำท่วมฉับพลันนะคะตัวอย่างเช่นก็ส่วนมากก็จะเกิดขึ้นในที่ที่มีความชันมากนะคะเกิดน้ำป่าไหลหลากเนาะทำให้ผืนเนื่องจากผืนป่าเนี่ยถูกทำลายนะคะแล้วก็ทำให้ที่กักเก็บน้ำเนี่ยมันน้อยลงมันก็เลย ไหลลงมาในที่ต่ำนะคะอันที่2น้ำท่วมท่วมขังนะคะซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเกิดขึ้นในเมืองนะคะซึ่งมีสาเหตุมาจากฝนตกหนักเป็นเวลาหลายๆวันนะคะส่งผลให้เกิดความเสียหายทั้ง ทางการเกษตรแล้วก็อสังหาริมทรัพย์นะคะ ต่อไปเป็นการกัดเซาะของชายฝั่งนะคะเห็นไหมคะน้ำนะคะกระบวนการเปลี่ยนแปลงทางชายฝั่งทะเลที่เกิดขึ้นนะคะตลอดเวลาเนี่ยจะเกิดการกัดเซาะด้วยคลื่นด้วยลมใช่ไหมคะถ้าเราไม่สร้างเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะถ้าเราไม่สร้างเป็นเขื่อนนะคะมันอาจจะกัดเซาะทำให้เกิดการพังทลายแบบนี้ได้นะคะถนนหนทางนะคะต่อไป ดินถล่มนะคะ ดินถล่มเนี่ยส่วนมากนะคะมักจะเกิดจากดินเนี่ยที่ไม่มีรากไว้เกาะยึดนะคะ แล้วก็พอฝนตกลงมาเนี่ยน้ำมันก็จะทำให้เกิดการกัดเซาะแล้วก็ถล่มลงมานะคะ ต่อไปหลุมยุบนะคะ หลุมยุบนะคะ ส่วนมากเกิดจากบริเวณใต้ดินนะคะ มีโพรงอยู่นะคะ มีโพรงอยู่ แล้วก็ พอฝนตกใช่ไหมคะ มันก็ยังมีน้ำมันก็ไปเติมโพรงใช่ไหมแต่พอฝนหมดแล้วเนี่ยโพรงพวกนี้มันก็จะเกิดเป็นช่องว่างใช่ไหมคะ ถ้าเกิดได้รับการกระเทือนกระแทกกระเทือนไปบ่อยๆเนี่ยมันก็จะเกิดการยุบลงได้นะคะ อ่ะต่อไปเป็นคำถามข้อที่ 35 นะคะ การปลูกป่าเป็นการอนุรักษ์น้ำอย่างไร เคยได้ยินไหมคะว่ามีป่าแล้วมีน้ำใช่ไหม เพราะอะไรคะ 1. ต้นไม้ช่วยทำให้ฝนตก 2. ต้นไม้ช่วยเก็บน้ำสะสมไว้ในลำต้น 3. ต้นไม้ช่วยคายน้ำในบรรยากาศมากขึ้น 4. ต้นไม้ช่วยชะลอการระเหยและไหลซึมของ ต้นไม้ ต้นไม้ช่วยชะลอการระเหยและการไหลซึมของน้ำเนาะ ข้อนี้ตอบอะไรคะ เป็นการอนุรักษ์ นะคะ นี่ตอบข้อที่ 4 เลยเนาะ ต้นไม้ช่วยชะลอนะคะ แล้วก็ ช่วยชะลอการระเหยแล้วก็การไหลซึมของน้ำนะคะ ต่อไปข้อ 35 วิธีการอนุรักษ์น้ำในข้อใดถูกต้อง 1. ใช้น้ำให้ได้ประโยชน์ 2. สงวนรักษาป่าและปลูกต้นไม้ 3. สงวนรักษาพันธุ์น้ำ 4. ไม่จับสัตว์น้ำและปะการัง อันไหนที่เกี่ยวกับการอนุรักษ์น้ำคะ ตอบข้อที่ 1 นั่นเองนะคะ คือ 1 และ 2 ต่อไปข้อ 37 นะคะ พื้นที่ลักษณะใดเสี่ยงต่อการเกิดดินถล่ม เมื่อกี้นี้เห็นแล้วใช่ไหมคะ ส่วนมากจะเกิดที่เชิงเขาเนาะ ตอบข้อที่ 3 นั่นเองนะคะ ส่วนข้อที่ 38 ตะกอนจากที่ราบสูงนะคะ ถูกพัดมาไหลลงสู่ที่ราบด้วยความเร็วนะคะ ที่ราบนะคะ ความเร็วของน้ำจะลดลงทำให้เกิดตะกอนทับถมเกิดเป็นอะไร อันนี้เราเรียนไปแล้วใช่ไหมคะ ในกระบวนการเปลี่ยนแปลงของโลกเนาะ อันนี้จากที่ราบสูงลงมาที่ต่ำ เพราะฉะนั้นก็จะเกิดเป็น ตะกอนรูปพัดนะคะ เป็นตะกอนรูปพัดนะ ไม่ใช่สามเหลี่ยมปากแม่น้ำนะ สามเหลี่ยมปากแม่น้ำจะเป็นเกิดขึ้นที่บริเวณปากแม่น้ำเนาะ แต่ถ้าตะกอนรูปพัดก็คือพัดจากที่สูงลงมาที่ต่ำนั่นเองนะคะ อ่ะและนี่นะคะก็คือทั้งหมดเกี่ยวกับน้ำและแหล่งน้ำนะคะ แล้วก็วิธีการอนุรักษ์แหล่งน้ำนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับนักเรียนไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่ในคาบหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ